คือฟรีเลยผู้ชมครับคือว่าใครที่เป็นสายฟรีต้องกดรับเลยผู้ชมครับคือเราสามารถกดรับนี้ได้เลยรับเลยผู้ชมนี่เห็นปะรับได้เลย อ่ะ รับได้เลยผู้ชมครับถึงระดับที่กำหนดเรียบร้อยผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
โหลโจโจสวัสดีเทโอเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับของฟรีชมเล่นกิจกรรมสายฟรีชมครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็ต้องดูเลยชม ก็ง่ายๆชมเข้าไปนี่เลยชมหน้าไปดิ เราไปดูคลิปกันเลยชม เข้าไปหน้าปฏิทินชมครับแล้วก็นี่ชมกด LBTS นะครับแล้วกดอันที่2ชมนี่คือกิจกรรมสายฟรีลุ้นรับกล่องชมลูกซองเขียวนะผู้ชมครับฟรีผู้ชมครับคือได้หลายกล่องมากผู้ชมครับลูกซองเขียวนี่คือเป็นซองเขียวลุ้นรับฟรีผู้ชม กดเข้าไปเลยครับผู้ชมครับนี่ จังหวะนี้เราก็กดเข้ามาผู้ชมนี่คือกิจกรรมที่เราจะเล่นผู้ชมครับคือเริ่มนี่คือเรามีโทเค็นสายฟ้าอยู่3อันผู้ชมครับถามว่าพี่ครับโทเค็นสายฟ้าได้จากไหนครับเล่น1เกมเล่น4-4ติด top 1เอ้ยติด top 10 1ครั้งสังหาร6คนผู้ชมได้จะได้โทเค็นนี้ผู้ชมสายฟ้าเนี่ยพอได้โทเค็นสายฟ้ามาปุ๊บใช่ไหมผู้ชม เราก็เอาโทเค็นสายฟ้านะครับมา ทำการนะเล่นนะครับตอนนี้เรามีโทเค็นสายฟ้า3อันชมสำหรับกิจกรรมนี้ชมระยะเวลากิจกรรมชมเอาหายไปไหน ระยะเวลากิจกรรมไม่บอกคุณผู้ชมโอเคไม่บอกก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเข้าไปเล่นเลยคุณผู้ชมนี่กดเล่นคุณผู้ชมเขาจะมีระดับคุณผู้ชมระดับปานง่ายก็คือว่าจะไม่มีคูณคุณผู้ชมระดับปานกลางคือจะมีคูณ 1.3 ระดับยากจะคูณ 1.7 คุณผู้ชมครับผมก็เอาปานกลางก่อนคุณผู้ชมครับ กดแล้วเราก็เลื่อนคุณผู้ชมนะกดคลิกกันปะ เอ้าต้องชนให้โดนหัวใจคุณผู้ชมเอ้า What the fuck มันไม่เหมือนในโทรศัพท์เลยคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นในโทรศัพท์เนี่ยคือแบบ อ๋อเมื่อกี้มันเป็นตัวอย่างให้เห็นคุณผู้ชมเนี่ยกดแทงให้โดนหัวใจคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราไม่โดนนะคุณผู้ชมเราเท่ากับเราตายปะเราตายไปครั้งหนึ่งเราก็จะนี่เราพลาดได้3ครั้งคุณผู้ชม ต้องพยายามเนี่ยให้โดนเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเราต้องเก็บหัวใจให้ได้เยอะที่สุดคุณผู้ชมครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยจะเอาไปแลกกล่องปืนคุณผู้ชม โอ้โหพลาดไปหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเลือกระดับความยากสูงคุณผู้ชมมันก็จะมาเร็วแต่ว่า หัวใจที่เราเก็บได้คุณผู้ชมมันจะคูณ พลาดไปคุณผู้ชมได้644คูณป่ะผมเลือกระดับกลางมันก็เลยมีคูณให้เป็น837ดวงคุณผู้ชมมาเป็นมาโหเก็บได้เร็วมากคุณผู้ชมนี่ อันนี้คือที่ว่าบอกว่าได้ของอะไรไม่ใช่คุณผู้ชมอันนี้เป็นแค่ sample เล็กๆคุณผู้ชมครับนี่ ของที่เราได้จริงๆนี่คือหัวใจคุณผู้ชมครับหัวใจเราจะมาแลกของนี้คุณผู้ชมนี่เห็นไหมกล่องปืนเนี่ย มีทั้งหมด3กล่องคุณผู้ชมครับเห็นมั้ยนี่อย่างละ3กล่องอย่างละ3กล่องอันนี้คือใช้หัวใจ 15,000 ดวงคุณผู้ชม 25,000 30,000 40,000 50,000คุณผู้ชมและพิเศษคือนี่ ถ้าเกิดเราเป็นแบบว่าคือยังไงนี่คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราได้ที่1ที่2ที่3นี่คือรับได้เลยคุณผู้ชมครับ ถึงระดับที่ต้องการก็คือได้หัวใจ5ดวงก็คือเป็นที่2รับตั๋วนี่คุณผู้ชม ได้หัวใจถึง10ดวงรับนี่ได้หัวใจถึง2ดวง รับนี่คุณผู้ชมและคือแบบนี่ครับคุณผู้ชมหัวใจผม800ดวงคือเล่นตาเดียวผมรับได้หมดเลยคุณผู้ชม3อันเนี่ยคือฟรีเลยคุณผู้ชมครับคือว่าใครที่เป็นสายฟรีต้องกดรับเลยคุณผู้ชมครับคือเราสามารถกดรับนี้ได้เลยรับเลยคุณผู้ชมนี่เห็นป่ะรับได้เลย อ่ะ รับได้เลยคุณผู้ชมครับถึงระดับที่กำหนดเรียบร้อยคุณผู้ชมเล่นตาเดียวคุณผู้ชมได้เลยแต่ถ้าเกิดน้องคิดว่าน้องเก่งคุณผู้ชมครับน้องเลือกเลยคุณผู้ชมยากคุณผู้ชม เกือบเลือกยากเอาแล้วครับจังหวะนี้ เรามาดูระดับความยากหน่อยคุณผู้ชมนี้คูณเยอะ คือ easy easy อะครับบอกเลย สายตาพี่ดีกว่า 4.0 คุณผู้ชมครับยิ่งกว่ามีเนตรวงแหวนอีกจังหวะนี้ โอ้ easy เกิน ยากกว่านี้มีไหม ฮะพลาดตอนไหนวะ พลาดได้ไงอ่ะ โอ้โหได้ 6,000 แล้วคุณผู้ชม คือแบบเลือกระดับสูงได้ 6,000 นะคุณผู้ชมครับคือ easy เกินนะคุณผู้ชมครับคือแบบ ไม่อยากจะคุยนะคุณผู้ชมโอ้ยไม่เอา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 ออกยังไงวะ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขี้เกียจเล่นละ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่คุณผู้ชมเหลือสายฟ้าหนึ่งคุณผู้ชมก็คือถ้าเกิดอยากได้สายฟ้าเพิ่มอยากเก็บเร็วๆคุณผู้ชมก็ไปเล่นเนี่ยคุณผู้ชมทำภารกิจแล้วก็รับสายฟ้ามาแล้วมาเล่นคุณผู้ชม 7,000 แล้วคุณผู้ชมเป็นไงคือเลือกโหมดยากสุดแป๊บเดียวผมได้ 7,000 แล้วคุณผู้ชมก็คือจริงๆถ้าเกิดผมเลือกโหมดยากสุดตั้งแต่แรกคุณผู้ชมผมเล่น2ตานี่ผมน่าจะได้แล้วคุณผู้ชมแป๊บเดียวคุณผู้ชมกล่องปืนอีก6กล่องคุณผู้ชม คือแบบมัน easy มากคุณผู้ชมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาให้แบบ คือแบบ ง่ายๆคุณผู้ชมคือแบบเล่นง่ายๆเลยคุณผู้ชมแถมได้กล่องปืนคุณผู้ชมส่วนกล่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกล่องที่เท่าไหร่คุณผู้ชม3กล่องเนี่ย คือเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ากล่องที่ผมได้มาคือกล่องไหนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูดิ ที่ได้จากการว่าอันดับแบบมันคือกล่องไหน อันนี้คือ2กล่องที่ผมได้แสดงว่าไอ้3กล่อง3กล่องอันนั้นคือกล่องที่เราจะได้จากคุณผู้ชม ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในปืนคุณผู้ชมที่ เป็นกล่องปืนฟรีคุณผู้ชมครับเปิดดูได้ถาวรไหมเนี่ย ไม่ได้ถาวรก็เป็นไรคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละสำหรับสายฟรีก็ลองไปเล่นกันดูคุณผู้ชมครับได้ตั๋วด้วยคุณผู้ชม ได้ตั๋วปืนได้ตั๋ว diamond คุณผู้ชมครับก็ลองเล่นกันดูคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งในกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาในวันนี้แล้วผมก็มาแนะนำให้ดูกันคุณผู้ชมก็ตามนั้นนะครับใครที่เป็นสายฟรีก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามไปด้วยคุณผู้ชมครับช่องพี่สายฟรีอยู่ได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย